ากน้อยขนาดไหน อยากเป็นหมอลำอีหลีบอนะครับ แล้วก็การเป็นหมอลำเนี่ยมันลำบาก
ค่ะ
จะไหวเหรอ จะทนได้เหรอ
แมน จักเจอยังแน่เนาะค่ะเนาะแต่ละมือ
จะเจออย่างแน่ปัญหาแต่ละมืออุปสรรคแต่ละอย่างขี่รถบัสฮ้อนๆก็มีเด้
ค่ะรถบัสสองมือห้างก็มีนะคะ
<laughs> อันนี้บ่ต้องโฆษณา
บอบอกนะให้ทำ
ที่
ให้ตั้งเขาต้องอันนี้ไว้เด้
อ่า
เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
อ่า
ค่ะ
นะครับบัดนี้ออกลำสอดแจ้ง มันลำบากเลย มันต้องปรับเปลี่ยนเวลาการพักผ่อน การนอน เคยนอนกลางคืนนอนหลับสบายกลางวันออกไปหาทำงานออกไปหาเฮ็ดเวียก ออกไปหาเล่นหาลองหาลองกลางคืนมาพักผ่อนแต่การเป็นหมอลำคือกลางคืนทำงานกลางวันพักผ่อน แล้วก็พักผ่อนแบบไม่เพียงพอ คุณจะไหวเหรอครับ
ค่ะ
งั้นเริ่มต้นจาก ทางคุณกัน น้องไก่
เริ่มต้นนะครับจากน้องไก่นะครับไก่ขุนนรงค์เนาะแม่มือนี่เนาะเป็นไก่ขุนนรงค์เนาะ ลองเบาเบิ่งกันนะถ้าไปยุคในเหตุการณ์แบบนั้นสิรู้สึกแบบไหนนะคะ
ถามว่าถ้าเกิดผมไปอยู่จุดเหตุการณ์แบบนั้น ถ้าเลือกแล้วต้องไหวครับ ถ้าเลือกแล้วเราต้องไหว เพราะว่าการเป็นหมอร้องหมอลำมันก็บ่ได้สำบายคือทางหัวหน้าเพิ่นว่าผมก็เคยผ่านมาอยู่กับเส้นทางการเป็นหมอลำนะครับ แต่ว่าด้วยอุปสรรคหลายๆอย่างเลยเฮ็ดให้ผมบ่สามารถก้าวไปนำมันได้ พอโอกาสครั้งนี้มันมาถึงทางหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับ เพิ่นได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความฝันมาออดิชั่น ผมก็เลยอยากสานฝันของเจ้าของที่ผมถิ่มมันไป ในเมื่อหลายๆปี จั่งได้ขอกลับคืนมาเป็นหมอลำ อยู่ในอ้อมอก ของเสียงวิหคครับ หากท่านคณะกรรมการเมตตาครับ คันแม่นเมื่อยปานใด ผมสัญญาว่าผมสิเบิร์นจนเอิกเลินพู้นล่ะครับ
อันนี้คือ ความในใจของน้องไก่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปบัดนี้ น้องทิพย์นะคะน้องทิพย์มีความรู้สึกกันนะครับสมมติว่าเขาได้มาเป็นหมอลำแล้วเจอแดดเจอลมเจอฝนแต่ละมือนี่สิเจออากาศบ่คือกันรู้สิมี ความรู้สึกแบบใดที่เจอสถานการณ์แบบนั้นนะคะ
ความรู้สึกเด้อค่ะแต่ คือใจนี่มันมักหมอลำอยู่แล้วแหมจ้ะบัดทีนี้บ่ได้ร้องเพลงมาโดนแล้ว ทีนี้ มีความใฝ่ฝันจ้ะอยากเข้ามา เสียงวิหคแต่โดนแล้วล่ะแต่ว่า หาโอกาสอยู่แต่ว่าเมื่อยปานใดก็สิสู้คือเก่าล่ะจ้ะ
สู่อยูแมนบอ
สู้จ้ะ
จ้าสู่อ้าวน้องคนต่อไปครับ
น้องอีฟนะคะ
จะทนเล่าได้ไหม
ปกติหนูเป็นคนไม่ค่อยดื่มเหล้าค่ะ
จ้า
ไม่ดื่มผสม
<laughs>
อุ้ย มันคือกับหัวหน้าวงนี่แท้
ตอนนี้หนูก็พยายามอยู่ พยายามเลิกเหล้า บ่แม่น จั่งใดก็ไหว มาฮอดมื้อนี้แล้วบ่มีหยังสิบ่ไหวดอก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากฟังความรู้สึกของน้องใบเตยครับ
ต่อไป
จ้า หล้าก็เว้าบ่เก่งเนาะจ้า แต่ถ้าอีหล้าได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นหนูก็สิสู้ค่ะ มาฮอดนี่แล้วหนูก็สิบ่ถอยจ้า สิบ่ถิ้ม สิบ่ปะ สิบ่หนีจ้า สิสู้เพื่อครอบครัวจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต่อไปน้องแซคค่ะ
น้องแซคครับ
สำหรับผมคือ เป็นความฝันที่ผมอยากเป็นมาโดนแล้ว ที่ผมได้ถิ่มความฝันมา อาจจะหลายปี แต่มีโอกาสแล้วผมก็อยากกลับมาสู้ต่อ ผมขอบอกเลยว่าผมสิสู้ให้เต็มที่ครับ
น้องแซคครับ น้องเนยครับ
ค่ะสำหรับอีหล้านะคะเนาะก็เคยประกวดมาหลายเวทีคือกัน มีแพ้มีชนะทุกเวทีก็ให้อภัยกัน หนูอยากสิบอกทุกคนเด้อจ้าที่อยู่ทางไลฟ์สดแล้วก็ที่กลับบ้านไปแล้วว่า อยู่บนเวทีเราแข่งขันกัน แต่ว่าลงเวทีเราไปแล้วเราเป็นพี่น้องกันค่ะ ถ้าเราไปอยู่ในจุดๆนั้นบ่มีไผว่าบ่เมื่อยค่ะ อีหลีสำหรับหนู สำหรับทุกคนที่ผ่านมาหม้องนี้กว่าสิมาฮอดหม้องนี้ก็สู้มาคือกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต่อไปน้องเมฆนะคะ
ครับสำหรับเพลงนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบอสนะครับทั้งสองท่านนะครับที่เปิดโอกาสให้ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับได้ มา เปิดมีประสบการณ์นะครับ เช่นอย่างได้มาเป็นแดนเซอร์นะครับอย่างแรกของผมเลยก็คือผมไม่เคยมีประสบการณ์บนเวทีมาก่อนเลยครับผมก็คือมาหาประสบการณ์อย่างแรกก็คือเป็นแดนเซอร์ครับผม ต่อมาก็คือด้วยความที่ว่าผมชอบในการร้องเพลงแต่ว่าอาจจะไม่ถนัดในทางหมอลำแต่ถ้าได้เป็นศิลปินแล้วผมก็พร้อมที่จะเรียนรู้และก็ ปฏิบัติ ครับผมต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไป
น้องปุ้มปุ้ย
ค่ะสำหรับหนูเนาะค่ะก็มื้อนี้ตั้งใจเต็มร้อยเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามาเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของรักถึงแม้ว่ามื้อนี้หนูสิบ่ชนะ กลับบ้านไปหนูก็ภูมิใจเป็นเวทีแรกที่หนูขึ้นประกวดค่ะเพราะว่าหนูมีใจรักหมอลำแต่ว่า ก็โชคชะตาหนูก็ได้ไปเฮ็ดงานโรงงานเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ มีความฝันหอบความฝันมาตั้งใจเต็มร้อยค่ะหนูก็สิสู้ต่อไปค่ะ
ครับ ถ้ามีโอกาสได้เป็นหมอลำ สิสู้บ่
สู้ค่ะ
เป็น สิตั้งใจมาเป็นหมอลำคักๆบ่
แม่นค่ะแต่ว่า หนูรำบ่เป็นเลยตอนนี้แต่ว่าหนูก็มักร้องหมอลำอะค่ะ
ครับ
ตั้งแต่น้อยน้อยแล้วค่ะ
มักร้องหมอลำครับ
แม่นค่ะ
อ่ะ ครับผมขอบคุณน้องปุ้มปุ้ยครับ น้องอ้ำครับ
ครับขอก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณบอสนะครับและคณะกรรมการทั้งหลายนะครับ ผมสิเปรียบว่าการไปลำคือการเฮ็ดนาครับอยู่กลางดินอยู่กลางแดดคือกันครับลำกลางแดด ลำใส่ฝนเฮ็ดนาก็เฮ็ดใส่แดดเฮ็ดใส่ฝนคือกันครับในมื้อนี้บอสนะครับคณะกรรมการได้ให้โอกาสผมแล้วนะครับผมก็สิสู้หัวขาดคาคือกันครับผมก็เต็มร้อยคือกันครับ เพื่อมาสานฝันของเจ้าของนะครับแต่กี้มักร้องมักลำ ก็พอมีเวลาว่างก็ไปรำนำอาจารย์อยู่บ้านนะครับไปร้องเพลงนำรถแห่นำอาจารย์แหน่นะครับไปร้องไปรำนำเพิ่นแหน่ไปเป็นคอนวอยให้เพิ่นแหน่จั่งซี้นะครับเป็นพิธีกรให้เพิ่นแหน่จั่งซี้ครับเก็บประสบการณ์มามื้อนี้หอบฝันมาคือเต็มร้อยครับผมขอบคุณครับ
ครับนี่คือความรู้สึกของน้องอ้ำครับ น้องนนนี่ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นหนูต้องขอขอบคุณกรรมการแล้วก็ขอบคุณแม่ ขอบคุณพ่อแล้วก็ญาติพี่น้องทางบ้าน หนูเซาเบิ่งหมอลำแล้วเด้อแม่ สิไปเป็นหมอลำแล้ว
นี
ขอบคุณค่ะ
่ หนูสิเศร้าเบิงหมอลำ